ค่ะมวยคู่เอกคงจะต้องเป็นทางฝั่งลาเต้กับฝั่งของสองจานข้าวหมานะคะ มีการตอบโต้ขึ้นไลฟ์พร้อมๆกันเปิดไลฟ์อีกคนหนึ่งแล้วก็ตอบโต้กันเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ มีจุดน่าสนใจเดี๋ยวดิฉันจะมาเน้นให้ฟัง
มันเปิดหุ่นมันไหมไอเอ็ม อีอึ่งยืนน่ะนะ เวลาฝนตกมึงอย่าให้อีธานออกไปข้างนอกนะระวังเขาจะจับกินค่ะอีสัตว์
สีดำๆมีลายขาวแดงอยู่ต่างหากเนี่ยนะ ยุงเขมรอยู่ต่างหากเนี่ยนะมันจะไว้ใจได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ เข้าใจไหม
องตะละตึงตรึงตรึงตะระไนตะละตั้ง
คำพูดนี่มันย้อนแย้งมัดตัวเอง
ย้อนแย้ง
นี่นั่น
มันบล็อกกูไม่งั้นกูไปคอมเมนต์แล้ว
อะไรอ่ะเข้าใจไหม
สัตว์แน่จริงมึงปลดบล็อกกูสิควย
คอมเมนต์
คุณวราวุฒินะคะ
ก็แม่ด่าแบบนี้มันกว่า
ไปค่ะไปเลยโอเคค่ะแม่หนุ่ยอันนี้คืนนี้ดิฉันผ่านใช่ไหมคะแม่หนุ่ยแม่หนุ่ยของหนูโอเคผ่านนะคะ
ตรงยังไงตรง
ไอ้นี่คือดี อีดอก
ทางไปที่อื่นไม่ตรงไม่ตรงไปทาง
อีดาวคุณโม
ใช่ไหม
คุณเอ็มซีดิฉันอุตส่าห์ตะล่อมยุงคุณเอ็มซีก็ไปแบบ
โอ้ไม่เขาไม่ทำหรอก
เอาไม้ตบยุงมาซะแล้ว ยุงหายแล้วเนี่ย อันนี้อันเนี้ย
มิสเตอร์ดี
เขาบอกยุงลายนะแนะนำถ้ายุงลายนะ
แม่เขาบอก นั่งกินข้าวอยู่
มาเปิดโปงขบวนการก่อตั้งในซอขึ้นมาเนี่ย ยุงลายจะ ได้ใจแล้วก็รู้สึกว่า
เอ็มไอซีกับอีธานกูบอกได้เลยนะ ไอ้ยุงลาย หรือไอ้มานะเนี่ย มันไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องในโซมึงเข้าใจป่ะ มึงเข้าใจป่ะ ถ้ามึงสองตัวไอ้เอาไอ้ยุงลายหรือ ไอ้หน้ากระโปรงหมาเนี่ยไปอ่ะมึงจบผีค่ะเพราะมันไม่รู้หีรู้เตดอะไรเลยค่ะ มึงรู้ตัวเปล่าแน่จริงมึงติดต่อโปรดิวเซอร์กูสิอีสัตว์ที่มึงใส่ร้ายเขาว่า มึงจ้างเขาขึ้นใน StreamYard 3,000นะอีธาน
น้อยไปเปล่า3,000กระจอก
บาทเดียวมึงก็ไม่จ่ายอีควายมึงใส่ร้ายเขาอีสัตว์
ไม่ได้ให้เลย
มาขอร้องเขายิกยิก
เออ
เขามาถามกูว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมกูบอกก็แล้วแต่เขาถึงต้องนัดมึง2-3 วันไงอีควายมึงขอร้องเขาให้ขึ้นไปโปรโมทช่องอีจันสี มึงไม่จ่ายเหี้ยอะไรเลยสักบาท อีหน้าหนังควาย ตอแหลความจริงมึงมีไหมมึงออกมาพูดเลยมึงเอาสลิปออกมาสิอีธานว่ามึงจ้างโปรดิวเซอร์กูมิสเตอร์ดีเนี่ยขึ้นช่องมึงอ่ะ3,000 บาทอะมึงเอาสลิปมาอีสัตว์ แน่ เรื่องอย่างนี้โอ้ยพูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่น สัตว์นรกมึงอะมึงเคยมีความจริงไหมถ้ามึงคิดว่ากูผิดกฎหมายมึงแจ้งความกูมาเลยอีธานกับเอ็มไอซี มึงรู้ตัวไหมว่าอีสีมันโดนคดีทุกวันนี้เพื่อใครเพราะมึงสองตัวค่ะ มึงรู้เปล่าทนายสมเกียรติเขาฟ้องมึง2 คดี ไอ้บูมฟ้อง1 คดี3 คดีอีสีรับเต็มๆวันที่21นะมึงไปช่วยประกันตัวอีสีไหม ที่ชั้นอัยการน่ะแล้วเมื่อไหร่มึงจะฟ้องกูล่ะอีสัตว์ กูรอมา8 เดือนแล้ว มึงอย่าลืมไปเชิญไอ้มานะมาเป็นพยานนะอีควาย โอ้โห เก่ง
ค่ะ อาจจะมี คำด่าอะไรบ้าง แต่ก็ตัวดิฉันเองเวลาที่พูดถึงเรื่องนี้ดิฉันก็จะใช้คำตรงๆไม่ มันไม่อาจจะไม่ได้เป็นคำด่าแบบนี้นะคะ แต่ก็พูด ไอ้เรื่องของคำที่ใช้เกี่ยวกับอวัยวะเพศ เวลาจะพูดจะพูดตรงๆ จะไม่นั่ง ดัดจริตไปอะไรยังไงเหมือนกับคนอื่นเขาสักเท่าไหร่นะสักเท่าไหร่ <laughs> เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ ก็จะเป็นเสียงของลาเต้ที่ต้องบีบก็คือส่วนหนึ่งอย่างที่บอกในเรื่องของ YouTube นะคะ และไม่งั้นมันจะยาวเกินไป ก็มีเสียงของลาเต้แล้วก็มีเสียงเพื่อนผู้หญิงที่ฉันไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าจะคุ้นหูว่าน่าจะเป็นคุณเมโกะนะคะเขาก็ขึ้นไลฟ์ด้วยกัน โดยที่เราไม่เห็นภาพหรอกว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้าง ก็มีการพูดถึงมุนีตามปกติเป็นเรื่องปกติของเขาที่ขึ้น แล้วก็ โฉะฉะกันระหว่างมุนีกับลาเต้อันนี้เราคุ้นแล้วแต่ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งเนี่ย ก็เป็น ไอ้สองผัวเมียชื่อคุณคุณย่านเนี่ยนะคะ ก็มาพูดเสียมทำนองว่าเดี๋ยวมุนีรู้ไหมมุนีถ้าเธอไม่โดน มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเธอรู้ว่าเราควรจะทำยังไงต้องออกมานะ เรื่องไอ้ซอมาเล่ามาอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มก๊วนเดียวกัน อะไรแบบเนี้ยลาเต้ก็เลยออกมาปรี๊ดใส่นะคะ โดยบอกว่าถ้าจะเอาไอ้มุนีไป ขึ้น stream หรือให้มุนีไปอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย รู้ไหมว่ามุนีมันไม่รู้เรื่องอะไร นี่คือจุดสำคัญที่ดิฉัน เคย พูดเอาไว้ ดิฉันมั่นใจว่ามุนีต้องมีส่วนรู้ด้วย เพราะว่าในตอนนั้นมุนีก็สนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้าย แต่เป็นการผูกเรื่องเพื่อที่จะไปโยงกันให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกัน เพราะอย่างที่บอกเนี่ยนะคะมุนีกับลาเต้เนี่ยเขา เกิดขึ้นมาในโปรดิวเซอร์เดียวกัน ช่องของลาเต้ที่ตอนนี้ยังใช้อยู่เนี่ยเดิมเนี่ย มันเป็นช่องเซียนเกรียนฮาซึ่งมุนี เป็นคนทำมาก่อน แต่ช่องของมุนีกับลาเต้จริงๆ แล้วจะมีทีม ที่เขาเรียกว่าโปรดิวเซอร์เป็นคนจัดการอะไรอย่างนี้ให้ แล้วก็แจกช่องให้คนนั้นไปทำคนนั้น คือ เหมือนกับจันสี ให้สองจานเนี่ยมาจัดรายการด้วย อันนี้ก็เหมือนกันมีคนสร้างขึ้นมา แล้วก็ให้ผู้จัดรายการไปประจำเหมือนกับรายการวิทยุ สถานีวิทยุมันไม่ได้เป็นของผู้จัดรายการ แต่เขาไปนั่งประจำเหมือนเป็นของเขาอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ ดิฉันเลยมองว่า มุนีน่าจะต้องมีส่วนรู้อะไรอยู่บ้างแต่มากน้อยขนาดไหนตั้งแต่ต้นหรือ มาร่วมแจมตรงช่วงปลายส่วนที่ที่ฉันบอกว่ามุนีน่าจะรู้เรื่องก็ตรงที่ว่าตรงช่วงปลายของยุคไอซอแล้วที่มีการส่งคลิปมาให้ดิฉันจำได้ว่าไอซอพูดว่าคลิปมันน่าจะไปถึงแล้วเขาส่งไปที่อะไรจรันจรัน วงวงอะไรเนี่ยแหละก็คือเป็นการชี้ให้เห็นว่า ให้ลาเต้เนี่ยไปเอาคลิปที่คนที่อยู่ที่จรัญจรัญวงวงซึ่งตอนนั้นเราก็รู้ว่าใครอยู่จรัญจรัญวงวงนะคะ แล้วก็ ตัวมุนีเองเป็นคนนำเรื่องนี้ไปคุยกับ อันนี้ดิฉันพูดตรงๆนะคะใครที่รักมุนีรักลาเต้หรืออะไรยังไงเนี่ย จะมาด่งมาด่าเนี่ยแล้วแต่นะคะแต่ดิฉันพูดเรื่องที่เกิดขึ้นตรงๆตามสิ่งที่เกิดขึ้นคนที่เอาเรื่องนี้ไปเล่ากับปาก ให้ชัยพลฟังก็คือมุนีนะคะ มุนีเป็นคนเอาเรื่องไปเล่าเพราะฉะนั้นมุนีต้องรู้ไม่มากก็น้อย แต่สิ่งที่มุนีเอาไปก็คือแค่คลิปที่มีอยู่ในช่องของยมทูต ไอ้คลิปน่ากลัวอะไรทั้งหลายอันนี้ชัยพลเป็นคนบอก พวกเรานะคะไปถึงทนายตั้มกับดิฉันว่า สิ่งที่มุนีเอามาให้ดูในเกี่ยวกับไอ้ซอมันมีอะไรบ้างที่เราอยากรู้คือมันมีไหมไอ้คลิปที่อ้างว่าเห็นหน้าทุกคนที่พาศพน้องชมพู่ขึ้นไปทิ้งในม่งในแม่อะไรพวกเนี้ย ชัยพลก็บอกว่าไม่มีดังนั้นดิฉันคิดว่าการ มุนีเนี่ยก็น่าจะรู้อะไรบางส่วนแต่รู้ตั้งแต่ต้นหรืออยู่ในฐานะของ ผู้สนับสนุนเข้ามาตอนทีหลัง อย่างไอ้เตี้ยเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าไอ้เตี้ยหมาตื่นนี่นะคะไอ้ธนันเนี่ยอันนี้ไอ้เวนนี่ไม่รู้อะไรหรอกแต่เอามาพูดเอามาทำคอนเทนต์ต่อไม่รู้อะไรเลยอย่างแน่นอน แต่มุนี เป็นทีมเดียวเป็นทีมโปรดิวเซอร์เดียวกันน่าจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะแต่วันนี้ ลาเต้เอง ลาเต้เนี่ยบอกไม่ได้เลยว่าไม่รู้อะไร เพราะต้องถือว่าเป็นตัวแม่เพราะคนที่ไปติดต่อทนาย ทางทีมของทนายตั้มอยากให้ทนายตั้มรับรู้เรื่อง ไอซอเนี่ยก็คือตัวลาเต้เองนะคะเพราะฉะนั้นลาเต้ต้องรู้ ต้องถือว่าเป็นตัวแม่ของไอซอจริงๆ เพราะแล้วมันเกิดขึ้นที่ช่องยมทูตด้วย ตอนนี้ตัวแม่ของเรื่องไอซอเนี่ยออกมายืนยันว่ามุนีไม่รู้เหี้ยรู้หาอะไรเลยก็ต้องถือว่าเป็นการกันมุนีออกจากเรื่องนิทานไอซอไปแล้วนะคะเป็นการฟอกขาวให้มุนีว่ามุนีไม่รู้เรื่องตื้นลึกหนาบางอาจจะอยู่ในแค่ฐานะแจมและรับช่วงต่อ ในเมื่อลาเต้ไปหาชัยพลไม่ได้เพราะตัวเองใส่หน้ากากอยู่ ก็ต้องใช้คนที่เปิดหน้าได้อย่างมุนีเข้าไปหาชัยพลดังนั้น คลิปนี้ลาเต้มีการการันตียืนยันว่ามุนี ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางรับฟังอย่างคนอื่นแล้วเชื่อแล้วก็เอาไปบอกต่อชัยพลเท่านั้นเองนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ลาเต้เปิดเผยว่าการขึ้น stream ร่วมกันของมิสเตอร์ดีกับทางทีมจันสีมันเคยมีทีหนึ่งที่ฉันจำไม่ได้แน่นอนว่าเมื่อไหร่ แต่นั่นเป็นการจ้างวาน อันนี้ลาเต้เป็นคนพูดนะคะ ว่าทางทีมจันสีเนี่ยจ้างมิสเตอร์ดี ด้วยเงิน 3,000 ให้ไปขึ้นโปรโมทช่องให้ไปขึ้นให้ อะไร เพราะช่วงหนึ่งมิสเตอร์ดีใน ป่าล่างสองเป็นที่ฮิตเป็นที่นิยม แล้วคนก็อยากไปฟังอยากไปอะไรอย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มุมมองของมิสเตอร์ดีในการ ทำคอนเทนต์เนี่ยหนึ่งจะไม่มีความหยาบคาย ยกเว้นเป็นป่าล่างสอง เพราะฉะนั้น มิสเตอร์ดีจะได้รับความ ชื่นชมและความน่าเชื่อถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงลีลาการพูดและความไม่หยาบคายอะไร หลาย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 อย่าง ก็เลย ถูก ดึงตัวไปช่วยโปรโมทช่องจันสีอันนี้ตามคำพูดของลาเต้นะคะ มันก็เลยเป็นสองจุดที่สำคัญที่น่าสนใจตรงที่ว่าคือหนึ่งมุนีไม่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ไม่ใช่เป็นผู้ก่อตั้งเรื่องนิทานไอซอ เพราะฉะนั้นจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง นอกจากเล่นไปตามบทที่ได้รับมา ในตอนท้ายเท่านั้นเองนะคะ อันที่สองก็คือ ทีมจันสีเนี่ยใช้วิธี จ้างวานจ้าง ให้คนเข้าไป โปรโมทช่องให้คนเข้าไป ช่วยให้ตัวเองดูเป็นคนยิ่งใหญ่ อันนี้ ไม่น่าแปลกใจนะคะ ไม่น่าแปลกใจแต่ก็เป็นการยืนยันที่ชัดเจนขึ้น เพราะถ้าลาเต้กล้าออกชื่อมิสเตอร์ดีแล้วเราก็เห็นมิสเตอร์ดีเป็นจริง มันน่าจะเป็นความจริงแหละว่ามีการจ้างมิสเตอร์ดีเข้าไปเสริมความเข้มแข็ง แต่ว่าฉากหน้าเนี่ยเหมือนกับว่ามาแจมกัน เพราะว่า ชอบการทำงานอุ้ยทีมอาจารย์เจ๋งมิสเตอร์ดีเลยไปร่วมขึ้น stream ด้วยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่มันเป็นการจัดจ้าง อันนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ ในส่วนของ มุนีลาเต้และสองจานจันสีจะฟาดอะไรกันยังไงก็ตามสะดวกค่ะ ดิฉันนั่งวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาตามที่ตัวเองคิด และตามข้อมูลข้อเท็จจริงที่ผ่านมาแล้วนะคะ